สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก รายการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนกหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามวีสมหมาย จังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าภาพ รอบแรก ระหว่างวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด พักการแข่งขัน หนึ่งวันวันที่ สิบเก้า ทีมที่ชนะ อันดับหนึ่ง อันดับสอง แต่ละสาย จะไปแข่งขัน ผ่านไปรอบ รองชนะเลิศในวัน ที่ ยี่สิบ และ ทีมที่ชนะ จะเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ โปรแกรมการแข่งขันนัดสุดท้ายวันที่ สิบแปด ครับ พฤหัส สิบแปด กรกฎาคม เริ่มการแข่งขัน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา คู่แรก สุพรีม ทิพย ชลบุรี อีเทค พบสารวักมาเลเซีย สิบสาม นาฬิกา มหาลัยรังสิต พบมหาลัยกรุงเทพ สิบห้า นาฬิกา มขอนแก่น ขอนแก่นสตาร์วีซี พบมหาลัยเกษตรศาสตร์ และ คู่สุดท้ายของ รอบแรก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พี อี เอ ศรีสะเกษ เจ้าภาพ พบกับ แฮนด์ อินแฮน ราชมงคลธัญบุรี อย่าลืมติดตามส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬา ในรายการ วอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนกหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีลิงก์ถ่ายทอดมา ปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้เชียร์กีฬาเชียร์วอลเลย์บอลด้วยกัน ในวอลเลย์บอล ประชาชนกหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย พบกันตามเวลาครับคู่แรก สิบเอ็ดนาฬิกาและคู่สุดท้ายวันนี้นัดสุดท้าย สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วพบกันครับ